เอาละครับก็ขอกราบสวัสดีทุกคนนะครับ อยู่กับผมนายเจ้าของช่องคนดีคนเติมเพิ่มเติมคือขายน้ำมะพร้าวนะ ซึ่งวันนี้เปิดคลิปแปลกๆนะทุกคนคือ มันมีบุคคลนะ น่าจะเป็นผมไม่บอกแล้วกันว่าใครนะอยากให้ผมเปิดคลิปแบบนี้สักคลิปหนึ่งนะครับ ก็ลองเปิดให้ดูนะครับซึ่งคลิปนี้มันจะเป็นคลิปแบบสั้นๆนะผมก็ คลิปนี้นะจริงๆอ่ะผมอยากลงตั้งแต่วันที่อัปเดตแล้วแต่ว่า ไม่ว่างจริงๆนะผมอ่ะโอเคคลิปนี้ผมจะลองมาสุ่ม ในส่วนของไข่ตรงนี้ดูนะครับเนี่ยผมเก็บได้1 ล้านนะดูนะครับ1 ล้านนะ เดี๋ยวผมขอแบบ ขอถ่ายรูปเก็บไว้ก่อนเลย นะ ถ่ายรูปแบบเก็บไว้ก่อนเลยดีกว่า มันต้องเก็บไว้ก่อนนะ ปึ๊บ นะผมเดี๋ยวผมขอดูรูปหน่อยซิ ไม่ได้ถ่ายอันนี้เลย นะครับอ่ะโอเคก็เดี๋ยวเราดูกันดีกว่าว่าจะแลกได้ เยอะมากน้อยแค่ไหน นะครับผม คือมันจะได้ประมาณ10,000มั้ง นี่ครับ10,000จัดไปครับผม ผมมันใจป่าอยู่แล้วดู โอ้โห พระเจ้า อ๋อได้แค่ 6,000เหรอ ไม่ถึงหมื่นอะอะไรวะเนี่ยตอนแรกผมนึกว่าจะถึงหมื่นไม่ถึงเหรอโอ้โหได้แค่ 6,000 กว่า นับอ่ะนี่ครับ 6,000จะได้ไหมในคลิปนี้ นับมาเดี๋ยวเรามาลองมาเปิดกันดูเลยดีกว่าว่าจะได้ไหมเอาเท่าไหร่ก่อนอ่ะเปิดได้หมดเลยไหมอ่ะ ผมว่าแบบ558ออกก่อนแล้วกัน ขอแบบไอ้558ออกก่อนได้ไหม ขอเอาออกก่อนนะ500เฮ้ยเท่าไหร่อ่ะ800 858นะครับ ไม่ถึงหมื่นนะ ไม่ถึงอ่ะ ตอนแรกคิดว่าจะถึงหมื่น นี่ ไปกดไปเลยครับผม โอ้โหไม่ได้ตัวละครเลยครับ800มาทุกคน อันนี้คือ 6,000 นะ มาดูกันว่าจะได้ตัวจะได้อะไรบ้าง มาแล้วครับตัวแรก โอ้โหตัวที่สอง ตัวนี้ มาบ่อยมาก โอ้ได้ตัวนี้มานะอ่ะ ก็ถือว่าดีได้ตัวนี้มาอีกแล้ว ตัวนี้ ได้อันนี้มาอันนี้โอเคอยู่ อันนี้ โอ้โหหมดแล้วเรียบร้อย 6,000 ผม โหได้มา1,000เมื่อกี้ โอ้โห ผมมี1,400โอ้โหโคตรเยอะนะครับ ก็ประมาณนี้ทุกคนนะ ก็ผลประกอบการนะครับ ไม่ได้ โบลอสเลยว่ะ โบลอสไม่ออกเลยเว้ย เฮ้ยทำไมชีวิตผมมันเกลือจังวะ โบลอสไม่ออกนะ โบลอสไม่ได้เลยนะครับ โบลอสไม่ออกเลย ชีวิต โบลอสไม่ออกนะครับ แอบเสียใจอยู่นะเนี่ย โบลอสไม่ออก นะแต่อย่างน้อยก็ได้พวกตัวอื่นๆมาปลอบใจก็ถือว่าโอเคนะครับผมไม่ได้แย่นะ ถือว่าก็โอเคโอเค นะครับผมแล้วเมื่อกี้ผมลืมเพิ่มกระเป๋าด้วยนะ ลืมเพิ่มกระเป๋าด้วย นะครับตัวละครอยู่ไหนวะเนี่ย ผมหาไม่เจอนะครับน่าจะอยู่ประมาณล่างๆมั้ง เดี๋ยวหาก่อน อยู่ไหนเอ่ย ครับ อยู่ไหนวะ อันนี้หาไม่เจอนี่เจอแล้วนะครับอ๋อเนี่ย ตัวนี้ ประมาณนี้ทุกคน 6,000 นะก็ เก็บนานอยู่เหมือนกันนะล้านหนึ่งกว่าผมจะได้นะครับผม นะก็ประมาณนี้นะสำหรับการสุ่มไข่ 6,000 ฟองนะครับคลิปนี้มันไม่มีอะไรมากทุกคน 10,000 มันใช้แลกเท่าไหร่วะผมอยากรู้ 1,500,000อ๋อมันใช่1,500,000เฮ้ยผมรีบเก็บไปหน่อยนะตอน นะประมาณนี้แล้วกันนะสำหรับคลิปวิดีโอนี้ นะครับผมนะ ก็โอเคครับผมก็สำหรับใครที่ชอบคลิปนี้ครับก็อย่าลืม Subscribe และแชร์ด้วยแล้วไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนพบกันใหม่คลิปหน้าครับผมสวัสดีครับบ๊ายบาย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 ครับบ๊ายบายจู๊บ๊ายบายจ้า
Childhood summers lasted years, now seasons change so fast. Time's a river flow.